สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เรายังอยู่ในช่วงของการตามส่องงาน high grade จีนนะครับ high grade จีนตัวไหนนะครับ ดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนผมก็จะมาเป็นไกด์ให้เพื่อนอีกเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับกันพลาที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็คือ G-Line Standard Armor นะครับเป็นงานของค่าย JMS นะครับตัวที่แล้วนะที่ผมรีวิวไปนะครับผมจำไม่ได้ว่าค่ายไหนนะรู้สึกว่าจะเป็นค่าย War Model หรือ แซด เอ็ม Model นะครับหรือ เอ็กซ์ เอฟ อ่าเพราะว่ากล่องของเขาเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆโลโก้ของเขาคล้ายๆ เอ็กซ์ เอฟ นะนะครับผมเข้าใจว่าจะเป็นค่ายนั่นแหละนะครับผมแล้วก็มีเพื่อนๆบอกมาในคอมเมนต์นะนะว่าเป็นของค่าย War Model อะไรแบบนี้นะครับผมตีไปเป็น เอ็กซ์ เอฟ ละกันนะครับหรือหรือ แซด เอ็ม ละกันนะครับผมเพราะว่าในหน้ากล่องอะหน้ากล่องของเขาจะมีคำว่า แซด เอ็ม อยู่แล้วก็โลโก้มันจะคล้ายๆ เอ็กซ์ เอฟ นะนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันนะ G-Line Standard Armor ของ JMS นะครับผมก็จะเปรียบเทียบไปด้วยแล้วกันเพราะว่าตัวที่แล้วเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวที่แล้วนะครับผมผมก็ได้ประกอบไปแล้วนะครับแล้วก็ได้รีวิวไปแล้วด้วยนะครับใครอยากดูรีวิวก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับ ซึ่ง ความรู้สึกในการประกอบตอนนั้นก็ไม่ได้แย่นะนะครับสำหรับงานของค่าย War Model แล้วกันนะ War Model นะครับ ตัวก่อนเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะถึงแม้ว่างานมันจะ ไม่ได้ดีมากนะครับรายละเอียดต่างไม่ได้ดีมากแต่ว่าภาพรวมนะครับที่ประกอบมาผม ผมโอเคกับมันเลยผมค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่าด้วยความที่ผมชอบหุ่นทรงจิมอยู่แล้วแล้วก็หุ่นที่สวมเกราะอย่างเงี้ยผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับผมนี่ภาพรวมออกมาเนี่ยคือดูดีดูดีนะครับ ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นะนะครับก็สำหรับในส่วนของ JMS นะครับผมจะมารีวิวภาพรวมให้ฟังนะครับว่ามันได้อะไรบ้างอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยคือเต็มๆเลยนะครับได้อะไรบ้างนะครับคุณภาพเป็นยังไงนะครับโดยเทียบกับตัวของ War Model ตัวนี้นะครับผมก็ก็ดีนะจะได้มีตัวเทียบนะครับเปรียบเทียบว่าตัวไหนดีกว่ากันอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้แย่อย่างที่บอกนะตัวนี้ผมก็ชอบอยู่นะครับ อย่างน้อยมันก็จะได้มีอะไรเปรียบเทียบนะเผื่อเป็น guideline ให้เพื่อนๆละกันนะครับถ้าเพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะได้ตัดสินใจกันได้นะวันนี้ก็ถือว่าผมมาเป็นไกด์เพื่อนละกันเนาะ โอเคครับก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ต่างๆที่ ได้มาในกล่องนี้กันก่อนนะว่ามันแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ จากที่เพื่อนเห็นอยู่นี้นะครับก็คืออุปกรณ์เต็มๆเลยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มนะเป็นตัวหนึ่งที่โคตรคุ้มเลยนะครับในราคาสองร้อยกว่าบาทเนี่ยได้อุปกรณ์เยอะมากขนาดนี้ถือว่าคุ้มเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่มันแถมมาในกล่องนี้กันก่อนนะครับชิ้นแรกที่แถมมาให้นะครับก็คือ Action Base นะสำหรับ JMS นะครับเขาก็จะมี Action Base แถมมาอย่างนี้เป็นปกติเลยนะครับผมทุกกล่องนะทุกกล่องก็จะแถมมาเป็น Action Base ใสๆแบบนี้นะครับนี่ mini Action Base เล็กๆนะ สติ๊กเกอร์ฟอยล์นะครับหนึ่งแผ่นนะผมไม่ได้ติดเลยนะครับผมติดไปแค่ดวงตาอย่างเดียวนะครับจุดนี้จะไปติดตรงเกราะนี้แต่ผมว่าไม่ติดดีกว่าไม่ติดดีกว่ามันดูไม่ดีนะครับมีมาให้หนึ่งแผ่นนะครับมี decal น้ำแถมมาให้นะครับอันนี้ผมค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าในส่วนของงานจีน high grade จีนต่างๆเนี่ยเขาจะแถม decal น้ำมาให้ซึ่งตัวที่แล้วนะครับของค่ายวอลโมเดลผมไม่ได้นะผมไม่ได้ก็อาจจะใช้ตัวนี้ไปติดเพิ่มก็ได้นะครับแต่ว่า label มันก็จะแปลกๆอยู่นะมันไม่เหมือนที่ระบุหน้ากล่องนะครับที่เขาแถมมาให้ก็แต่มันก็สามารถเอาไปใช้ติดตามจินตนาการของเราได้อยู่นะครับเดี๋ยวคุณภาพของ water decal นะครับของ decal น้ำตัวนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันตอนที่เรารีวิวตัวหุ่นกันแล้วกันเนาะมาดูในส่วนของโมเดลกันบ้างนะครับทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือที่เราจะได้นะครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จออกมานะครับก็จะมีชุดเกราะต่างๆนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวหุ่นก่อนก็ได้นะครับคร่าวๆนะความรู้สึกแรกนะครับหลังที่ประกอบเสร็จนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่างานดีสุดๆนะครับดีมากๆนะเนื่องด้วยมันมีตัวที่เราเปรียบเทียบด้วยนะครับจากที่เราเคยประกอบตัวนี้นะครับแล้วมาลองประกอบตัวนี้นะครับมันมีความแตกต่างหลายอย่างนะครับผมทั้งในด้านของพลาสติกนะครับ detail ลายร่องต่างๆนะครับที่ของ JMS เนี่ยจะดีกว่าเยอะนะครับด้วยความที่ชอบอยู่แล้วนะมันก็เลยทำให้เออพอมีจุดที่มันเปรียบเทียบนะครับมันก็เลยทำให้แบบโอ้โหงานมันดีมันดีกว่ากันเยอะเลยนะครับมันก็เลยทำให้เราชอบยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ First impression แรกนะครับผมที่ความรู้สึกแรกเลยนะครับก็คือโคตรชอบนะครับโคตรดีนะครับงานดีมากๆนะครับก็ต้องบอกว่าในราคานี้ก็คือเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มสุดๆนะครับผมแนะนำเลยนะตัวนี้นะครับถ้าใครยังไม่มี G-Line Standard Armor นะครับผมก็เนี่ยตัวนี้ไม่ต้องซื้อนะครับก็ไปซื้อ JMS เลยนะครับผมหรือถ้าใครมีตัวนี้แล้วนะครับก็ไปเอา JMS อีกเหมือนกันนะครับก็คือสุดท้ายแล้วก็คือถ้าใครที่ชอบนะครับตัวนี้นะก็ไปจัดซะนะครับต่อให้มีอของ War Model แล้วนะครับก็ไปซื้อของ JMS มาซะนะครับก็จะได้รู้ถึงความแตกต่างนะครับจริงๆอ่าอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นะครับหรือถ้าใครจะไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ผมก็มาแบบ guideline ให้เฉยนะครับผมอ่ะมาดูในส่วนของภาพรวมนะครับของตัว G-Line Standard Armor นะครับของทาง JMS นะครับอ่ะดู detail รายร่องต่างๆนะครับของตัวงานเนี่ยคือเรียกว่าขั้นสุดอืมจัดเต็มนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับเนื่องด้วยมันมีจุดเปรียบเทียบนะมันก็เลยรู้สึกมีความรู้สึกว่ามันดีกว่านะครับมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันเยอะกว่าอันอันอันที่เราเคยประกอบผ่านมานะมันก็เลยแบบพอจะพูดอะไรได้เยอะอยู่นะครับนี่ detail รายละเอียดต่างๆนะครับของตัวงานเรียกว่ามาชัดมาเต็มมาคมนะครับ ดูด้านหลังของเขานะครับ แล้วก็ไม่มีจุดหลงจุดหลวมอะไรเลยนะ ด้านการประกอบเนี่ยคือโอเคเลยนะครับ ในส่วนของพลาสติกเองนะครับ พลาสติกเนี่ยก็คือ ดี ได้มาตรฐานของ JMS อยู่แล้วนะครับ ก็ เทียบกับอีกตัว <laughs> ไม่ใช่ว่าจะว่าจะไม่เทียบแล้วนะ ก็เทียบกับอีกตัวแล้วกัน อีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้ดีเท่านี้นะครับ อันนั้นก็ดีพอประมาณนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องก็ต้องบอกตามตรงว่าของ JMS เนี่ยดีกว่าเยอะนะครับ ดีกว่าเยอะนะ ด้าน detail รายร่องต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเส้นต่างๆเนี่ยคมดีนะครับ เหลี่ยมมุมต่างๆนะ ไม่มีจุดไหนตื้นนะครับ อืมก็ถือว่าทำมาได้ดี ในร่างเปลือยร่างนี้นะครับผม จากที่ผมเปรียบเทียบดูเผินๆคร่าวๆแล้วนะครับ ไม่มีการอัพ detail อะไรมาเท่าไหร่นะ นี่ก็จะมีต่างอยู่อ่ะจุดหนึ่งเนี่ยอ่ะนี่ตรงแขนตรงเนี้ยนะครับ ที่มันเป็นเส้นนะนี่ตรงนี้นะ นี่ตัวนี้ก็คือเขาอัพมานิดนึงนะครับ ในส่วนของตัว อีกตัวหนึ่งเนี่ยเห็นไหมตรงบริเวณแขนมันไม่มีเส้นนะ มันไม่มีเส้นมาให้นะครับ เอออันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่แตกต่างนะครับ สำหรับร่างเปลือยนะนะร่างเปลือยที่ยังไม่ได้ใส่เกราะนะครับ แต่ว่าร่างใส่เกราะเนี่ยก็มีจุดที่แตกต่างเยอะอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวผมจะมาชี้ให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อัพมาจนดูรกรุงรังขนาดนั้นนะ detail ที่เขาเพิ่มมาก็นิดๆหน่อยๆเป็นเส้นเล็กๆยิบๆย่อยๆนะสำหรับบางคนที่แบบเออยังชอบแบบมาตรฐานอยู่ไม่ได้อัพ detail มากนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าทำออกมาแบบ ไม่ได้ อัพ detail จนจนเยอะจนรุงรังอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่ detail ดีลายร่องดีนะครับ จุดเชื่อมต่อของแผง runner นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น undergate ด้วยนะครับ undergate ก็จะเป็น undergate แบบมินๆที่งานจีนเขาชอบทำนะ ที่มันมีตัวเนื้อเกรดเข้าไปในชิ้นงานนิดเดียวนะครับ ตัวนั้นก็จะเสียเวลาในการเก็บอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราเก็บดีๆนะครับ งานก็จะออกมาดูดีนะครับสำหรับในส่วนของแผง runner นะครับ จุดขยับต่างๆนะครับ ก็ ขยับได้ดีนะครับ อันนี้ไม่มีแผง พี ซี นะนะครับ ถือว่าจุดขยับต่างๆ ก็ถือว่าแน่นดีนะครับ นี่ ได้ยินเสียง เอส อาร์ เอส อาร์ นะครับ จุดขยับคือแน่นหนาดีมากนะครับ แล้วก็ไม่มีจุดไหนหลุดหลวมนะครับด้านการประกอบคือประกอบง่ายประกอบเพลินเลยนะครับ ไม่มีจุดไหนที่ติดขัด ไม่มีจุดไหนที่ต้องซ่อมนะครับ ประกอบคือลื่นประกอบลื่นกรึบลื่นกรึบนะครับ เข้าแบบ snap พอดีนะครับผมไม่ได้ใช้แรงกดมหาศาลอะไรเลยนะครับ คือใช้แรงกดแค่ธรรมดาธรรมดานะครับ เหมือนเหมือนประกอบงานบันไดอะรู้สึกเหมือนประกอบงานบันไดเลยนะครับ คือกดลื่นปุ๊บลื่นปุ๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็มันไม่มีหลวมไม่มีง่อยนะตัวนี้นะครับ จุดขยับนะ มาที่จุดขยับอีกแล้ว <laughs> ดูภาพรวมไปก่อนแล้วกันนะนะครับนี่ส่วนหัวก็หมุนได้นะครับ ก้มเงยหน้าได้นะครับอ๋อเดี๋ยวให้ดูอีกจุดหนึ่งนะที่แตกต่างนะบริเวณหูตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเทียบกับอีกตัวหนึ่งนะครับ มันเห็นไหมล่ะนะ หูของตัว G-Line Armor นะครับของตัว JMS นะมันจะมีเนี่ยสีแดงนะตรงบริเวณสีแดงที่เป็นหูมันนะนะนะครับมีการอัพ detail มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแบบที่ไม่อัพ detail มาด้วยนะอยู่ที่เราจะเลือกใส่เลยนะครับ แต่ในส่วนของตัว War Model นะครับมันก็ไม่มี detail อะไรเป็นสีแดงๆกลมๆธรรมดานะครับอันนี้ก็นึงก็คือจุดหนึ่งที่แตกต่างนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพราะว่ามันมีการเปรียบเทียบนะครับระหว่างสองตัวสองค่ายอะไรแบบนี้นะครับ มาที่จุดขยับกันต่อนะครับ ก้มเงยได้ปกตินะครับตรงบริเวณเอวนะครับจะมีจอยอยู่นี่หลายๆคนก็บอกว่างานแท้เนี่ย ผมไม่มีงานแท้นะต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้มาเปรียบเทียบงานแท้ให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามหาทีหลังแล้วกันนะครับเขาบอกว่างานแท้บริเวณเอวมันจะง่อยนะแต่ตัวนี้ค่อนข้างแน่นดีนะครับ นี่ แน่นดีนะครับ สามารถก้มเงยได้หมุนซ้ายหมุนขวาได้ปกตินะครับ ยกขึ้นยกลงได้แขนนะ กลางออก ออกข้างไม่ได้นะ นะครับตัวนี้ออกข้างไม่ได้ เออได้อยู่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 เออออกข้างได้นะครับ งอได้ นี่งอได้สุดเลยนะครับ จุดขยับถือว่าจัดเต็มโอโอล่วงล่วง ไม่ใช่แค่งานประกอบนะครับจุดขยับต่างๆก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ก็สามารถขยับได้หมดนะครับ อืม ในส่วนของขานะครับก็เตะได้นะครับเขาสามารถสวิงได้ สวิงคู่ได้แบบนี้นะครับมันจะไปแบบอย่างเงี้ยนะครับรูปตัว U อย่างนี้นะครับแล้วก็ นี่งอได้สุดนะครับ ข้อทงข้อเท้าอะไรได้หมดเลยนะครับ เรียกว่า สุดจริงสุดจริงตัวนี้นะครับด้านจุดขยับด้านการประกอบด้านพลาสติกต่างๆ detail ลายร่องต่างๆถือว่ามาครบมาเต็มนะครับคุ้มค่ามากๆนะกับราคานี้นะครับ ขาเขายืดได้ด้วยนะครับมันจะยืดได้นิดนึงนะ นี่ปึ๊บ ปึ๊บนะครับพอยืดปึ๊บมันก็จะดูสูงดูเพรียวนะครับดูหล่อขึ้นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวหุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่แถมมากับตัวหุ่นที่เป็นพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรแถมมาบ้างนะครับแตกต่างยังไงกับ โมเดลของ War Model ก่อนหน้านี้นะครับที่ประกอบไปนะครับ อย่างแรกเลยนะครับในส่วนของ shield นะฮะ shield มีมาให้สองอันนะครับผมซึ่งในส่วนของ War Model นะ War Model มีมาให้อันหนึ่งนะครับ รูปแบบนะครับผมที่ของ JMS มีมาให้นะครับก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันกับของ War Model นะครับนี่แบบนี้นะครับแบบเดียวกันหนึ่งอันนะครับในส่วนของ detail รายร่องต่างๆนะครับของ JMS ดีกว่านะ แล้วก็ เขายังมีมาให้อีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ก็จะต่างกันที่ detail ของตัวโล่นะ นี่ อันนี้เขามีมาให้สองโล่นะครับ สามารถติดตั้งเป็นโล่ twin โล่คู่ได้นะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งในจุดที่แตกต่างนะสำหรับของ War Model แล้วก็ ของ JMS นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เนื่องด้วยที่เขามีแผง เขาเรียกว่าแผงอะไรแผง B นะครับ เพิ่มเพิ่มเข้ามาหนึ่งแผงก็ทำให้เราได้ชิ้นส่วนหัวมาอีกนะครับหนึ่งหัวนะฮะ แล้วก็ เขาจะให้เลนตามาสองเลนนะครับ ผมก็คือสีส้มแล้วก็สีฟ้านะครับ ก็อยู่ที่เราจะประกอบเอาเลยนะครับ ก็สามารถถอดเปลี่ยนหัวได้นั่นแหละนะฮะ จุดที่แตกต่างกันอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือในส่วนของหูสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีมาให้สองรูปแบบนะครับ ก็ในแบบเรียบๆแบบนี้นะครับ แบบฝั่งขวาเนี่ยนะครับ แล้วก็ในแบบที่มันมี detail ด้วยนะครับ ในแบบฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่เขาแถมมาให้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ชิ้นต่อไปที่มีมาให้นะครับ ก็คือ Effect Beam Saber นะครับ มีมาให้นะครับสอง สองเล่ม สองเล่มนะฮะ ก็สามารถไปเล่นกับตัวด้ามของ Beam Saber ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ของตัวหุ่น G-Line Standard Armor ได้นะครับ ก็สามารถถอดออกมาปุ๊บ แล้วก็มาเสียบ กับตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือที่แถมมาให้หนึ่งชิ้นครับ ทีนี้มาดู part เกราะกันบ้างนะครับ part เกราะก็จะมีคร่าวๆนะ ประมาณนี้นะครับ detail ต่างๆก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะสำหรับตัว part ชุดเกราะนะครับ อันนี้ก็ ก็โอเคนะครับ ลายร่องเขาค่อนข้างที่จะดีกว่าคมกว่าของตัว War Model อยู่นะครับ อืมแต่ว่า detail เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ก็มีเพิ่มขีดอะไรมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะฮะเขาไม่ได้เพิ่มมาเยอะนะสำหรับ JMS นะครับ อ่าอันนี้ก็คือในส่วนของชุดเกราะต่างๆนะครับ อาวุธอีกอย่างหนึ่งที่มีมาให้นะครับก็คือตัวปืน beam นะครับ ปืน beam มีมาให้หนึ่ง หนึ่งกระบอกนะครับ แล้วก็เขาแยกสีแยกสันมาก็คือในส่วนของนี่ scope เล็งนะครับ scope เล็งที่แยกมาให้อ๋อพูดถึงเรื่องการแยกสีนะครับ จุดนี้นะครับเขาแยกสีมาให้นะนี่นะครับที่แตกต่างกันอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือบริเวณช่วงของกระโปรงเนี่ยนะครับ ตรงส่วนที่เป็นตัว V สัญลักษณ์ตัว V นี้นะครับ ผมเขาแยกสีมาให้ของ JMS นะ แต่ว่าในส่วนของ War Model นะครับ มันต้องทำสีนะครับ ต้องติดสติ๊กเกอร์หรือว่าแต้มสีเอานะครับ อันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่แตกต่างกันอีกหนึ่งจุดนะครับ Backpack นะครับมีมาให้เพิ่มเติมอีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งนะครับที่หลังด้านหลังของ G-Line Armor เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่ง Backpack เหมือนกันนะครับ ก็แบบสามไอพ่นเอ่อแบบหกไอพ่นนะครับ แล้วก็แบบสองไอพ่นนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกติดเอาเลยนะครับ backpack อีกอันนึงนะครับก็คือตัว missile นะครับ ตัวนี้ก็จะมีจุดขยับอยู่ด้วยนะครับ อันนี้สามารถไปติดด้านหลังของ G-Line Standard Armor นะครับ ตัวนี้ก็ขยับได้นะครับ ไม่ต่างกันมากกับของตัว War Model นะ มีรายละเอียดตรงส่วนของ detail ที่ต่างกันเล็กน้อยนะครับ นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือชิ้นสุดท้ายนะที่เป็นอาวุธของตัว G-Line Armor นะครับ อ๋อในส่วนของมือเสริมนะครับ มือเสริมเนี่ย มีมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็จุดนี้นะฮะก็จะต่างจากของ War Model อีกเหมือนกันนะครับ จุดนี้เขาจะมีมือเสริมมาให้กี่คู่เนี่ย หนึ่งคู่สองคู่ สามคู่ มีทั้งหมดสี่คู่นะครับผมแล้วก็ มันมีหลังมือมาให้ไม่ครบนะ มีหลังมือมาให้ไม่ครบนะครับ ผมก็ขาดอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ มันจะมีหลังมือแบบที่เป็นเรียบๆธรรมดานะครับ แล้วก็ ตรงสู้ๆนะ มันจะมีหลังมือที่มี detail เพิ่มมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถตัดเส้นเพิ่มเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็ มีมือสำรองมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่ง War Model ไม่มีนะครับ อุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะประกอบร่างแล้วนะครับ จะประกอบชุดเกราะของ G-Line Standard Armor ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะมาสรุปแล้วก็เปรียบเทียบกันอีกทีนะครับถึงความแตกต่างระหว่างของ JMS แล้วก็ของ War Model นะครับ ดูซิว่าภาพรวมมันจะเป็นยังไงนะครับ จะสวยงามขนาดไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ประกอบชุดเกราะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียกว่าสวยงามมากนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบกับของอีกค่ายหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง decal น้ำกันสักหน่อยนะครับ แวะมานิดนึงนะครับสำหรับ decal น้ำที่มีมาให้นะครับ ผมก็จัดว่าคุณภาพดีนะ คุณภาพดีอยู่นะครับ แต่ว่า label ต่างๆนะอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปหาดู ในเน็ตละกันนะครับ หรือว่ามันจะมีแบบไหนแบบอื่นที่ที่สามารถติดได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าจะติดตามจินตนาการของเพื่อนก็ ก็ได้นะ ก็ถือว่าเป็น decal ที่สวยอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็คุณภาพดีนะ คุณภาพดีนะครับ ไม่ต้องใช้มาสเตอร์ก็อยู่ดีนะครับผมสามารถแช่รีดน้ำนะครับออกได้ดีนะครับ กาวที่ติดไว้นะครับก็โอเคอยู่นะครับ ซึ่งตัวของ นะครับ War Model ผมก็ได้ติดแล้วนะครับ ใช้ ใช้ decal น้ำของอะไรวะ ของไอ้เหลือๆสักอย่างของของ ของกันแคนนอนเออของกันแคนนอนเอามาติดนะครับ นี่สวยด้วยนะของกันแคนนอนนะครับอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบจุดที่แตกต่างกัน นิดนึงนะครับ สรุปนะสำหรับสองค่ายนี้นะครับสองตัวนี้นะครับ เอาด้าน detail รายละเอียดก่อน detail รายละเอียดนะครับ ถือว่า ของ JMS ดีกว่านะครับ จริงๆภาษีของ JMS ดีกว่านะนะครับ ทั้งด้าน detail ลายร่องต่างๆนะครับ คุณภาพพลาสติกอะไรทั้งทั้งหลายแหล่เนี่ยคือ JMS ดีกว่ามากนะครับ แต่ผมจะพูดถึงจุดที่มันแตกต่างแล้วกันเนาะนะครับ อาจจะไม่เทียบทั้งสองค่ายนะว่ามันดีกว่าหรือไม่ดีกว่ายังไงนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวทั้งสองค่ายเนี่ยผมก็ชอบทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าให้ผมพูดตามตรงตามความจริงแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย JMS ดีกว่าเยอะนะครับ จุดที่แตกต่างนะครับสำหรับสอง สองโมเดลสองค่ายตัวนี้ก็มีหลายจุดนะในด้าน detail ลายร่องนะครับ แล้วก็ของ JMS เนี่ยมีการเพิ่มอัพ detail เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ หลายๆ จุดไม่ว่าจะเป็นบริเวณส่วนหูนะครับ ส่วน เส้น panel line ต่างๆนะครับ ตามชุดกล่องชุดเกราะแบบนี้นะครับผมอาวุธที่มีมาให้นะครับ นี่เพิ่มมาให้ก็คือโล่นะครับสองชิ้นนะมีหัว ของ JMS เนี่ยเพิ่มเข้ามาได้อีกนะครับ ได้เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ก็มีหลายอย่างที่แตกต่างนะนะพูดถึงความคุ้มค่านะครับ ความสวยงามนะครับของ JMS กินขาดนะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ผมพูดพูดย้ำก่อนนะครับผม ราคาเท่าเท่ากันนะ ด้วยราคาเท่าเท่ากัน ด้วยคุณภาพด้วยอะไรต่างๆนะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีนะครับ G-Line Standard Armor แล้วคิดว่าจะซื้อสักตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ไออย่าไปเทียบงานแท้นะ ถ้าคิดจะเอาโมจินสักตัวหนึ่งที่เป็น G-Line Standard Armor นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเนี่ย ผมแนะนำ JMS นะครับ หรือถ้ามีแล้วตัวนี้นะครับ จะไม่เอาเพิ่มก็ได้นะครับ ก็ยังถือว่างานดีอยู่นะครับ แต่นะครับถ้ายังชอบ G-Line Standard Armor นะครับ หรือว่าอยากจะเปรียบเทียบความแตกต่างอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้ซื้ออีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวของค่าย JMS นะครับผม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันสุดท้ายนะครับผมสำหรับงานของค่าย JMS ตัวนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่างานดีมากนะครับ ด้วยราคา สองร้อยห้าสิบ บาทที่ผมได้มานะครับ ผมก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ตัวนี้ใช้เวลา pre-order จากทางฝั่งพี่จีนเนี่ยประมาณ เจ็ด วันนะครับ ก็ได้ของเรียบร้อยนะครับ ครบสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น decal น้ำต่างๆนะครับ ความสมบูรณ์ของการขนส่งต่างๆเนี่ยถือว่าได้คุณภาพมากสำหรับตัวนี้นะ ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้า G-Line Standard Armor ตัวนี้ของค่าย JMS นะครับ ก็ไปกดไปตามกันได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมไม่ว่างานจีนงานแท้นะ ปลายทางก็จะสวยงามเสมอนะครับ มันเป็นความสุขของเรานะครับ ประกอบงานออกมาแล้วก็มาชื่นชมของเราเนี่ยก็มีความสุขแล้วนะครับ อันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเล่นกันพลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้อย่างมีความสุขก็แล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ตัวต่อไปจะมีตัวไหนมารีวิวนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยประการใดนะครับ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ